สวัสดีครับอ่ะเรามาขึ้นบทเรียนใหม่กันนะครับ วันนี้เรามาถึงเรื่องของของไหลนะครับ อ่ะครูขอชี้แจงก่อนเนอะตั้งแต่การเรียนในช่วงนี้เป็นต้นไปนะครับ เราจะแบ่งการเรียนในออนไลน์กับในห้องไม่เหมือนกันเนาะ ในออนไลน์เนี่ยครูจะพูดสรุปนะครับ แต่ไม่มีการทำแบบฝึกหัด และเราไปลุยทำแบบฝึกหัดกันในห้องนะครับ ในห้องครูอาจจะสรุปทบทวน แล้วก็อาจจะมีคลิปหรืออะไรสั้นๆ ให้นักเรียนเสริมเข้าไปนะครับ แต่จะเน้นเป็นการทำแบบฝึกหัดนะ ดังนั้นทุกคนจะต้องดูออนไลน์ก่อนเรียนนะครับ ทุกครั้ง ออนไลน์แต่ละครั้งครูก็จะพยายามให้เวลากระชับที่สุดเนาะ อ่ะ เรามาเข้าสู่บทเรียนนี้นะครับ บทเรียนนี้ชื่อว่าของไหลนะครับ ตามหลักสูตรใหม่ของสสวทเนี่ย บทนี้จะชื่อว่าของแข็งและของไหลนะครับ แต่เนื่องจากนักเรียนได้เรียนเรื่องของแข็งมาแล้วนะครับ ของแข็งก็เช่นในเรื่องของความเค้น ความเครียด โมดูลัสของยังนะครับ ดังนั้นครูก็จะตัดเนื้อหาตรงนี้ออกไปเลยนะ เราจะพูดเฉพาะของไหลนะครับ ถ้าพูดถึงของไหลนะครับ นักเรียนอาจจะนึกถึง น้ำใช่ไหมครับ อ่ะ ถูกต้องครับ น้ำจัดว่าเป็นของไหลนะครับ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดเนาะ ฟิสิกส์เนี่ยนะครับ ให้คำจำกัดของของไหลนะครับ หรือ fluid ว่าเป็นสถานะที่สามารถไหลจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ สสารอะไรสถานะอะไรบ้างที่ไหลแบบนั้นได้นะครับ หลักๆที่เรารู้จักก็จะมีของแข็ง ของเหลว แก๊สใช่ไหมครับ ของแข็งเนี่ยนักเรียนมันไม่ไหลอยู่แล้วเนาะ เราเอาดินน้ำมันมาตั้งก้อนหนึ่งปึ้ง มันก็แข็งอยู่อย่างนั้นแหละนะครับ แต่ถ้าเราเอาน้ำมาเทบนโต๊ะ แน่นอนน้ำก็จะไหลใช่ไหมครับ หรือถ้าเราเอาสมมุติเราตักอากาศมาเนี่ย แล้วมาเทในห้องเนี่ย อากาศก็จะฟุ้งกระจายใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจึงจัดว่าของเหลวและแก๊สนะครับ ถือว่าเป็นของไหลเนาะ โอเคนะ อ่ะ แนะนำบทเรียนนะครับ ครูก็พยายามที่จะลดเนื้อหาแล้วแหละนะครับ แล้วก็ลดจำนวนข้อลงนะครับ แต่เนื่องจากบทแต่ละบทเนี่ยนะครับ อย่างของไหลเป็นบทที่ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ครูก็เลยจำเป็นต้องเนี่ยได้เนื้อหาเนี่ยประมาณนี้นะครับ ถ้าทำให้กระชับกว่านี้เนื้อหาต่างๆก็จะหายไปแล้วนะครับ ชีตของครูเนี่ยเป็นชีตที่ทำเหมือนเป็นหนังสือเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเนื้อหาจะค่อนข้างครบถ้วน แล้วก็มีที่มาที่ไปนะ อาจจะมีบางอันที่เป็นเนื้อหาเกริ่นนำบ้างนะครับ ก็เป็นความรู้ให้นักเรียนเสริมเข้าไปนะครับ อืม นะครับ ของไหลเนี่ยก็ได้แก่ของเหลวและแก๊สนะครับ โดยในเรื่องนี้เนี่ยเราจะศึกษาของไหลที่อยู่นิ่งนะครับ และของไหลที่กำลังเคลื่อนที่ อืม นะครับ ซึ่งของไหลที่อยู่นิ่งกับของไหลที่กำลังเคลื่อนที่เนี่ยมีสมบัติที่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ในบทนี้นะครับ ความรู้ของบทนี้นำไปใช้ในทางวิศวะได้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอัดไฮดรอลิกนะครับ การออกแบบปีกเครื่องบินให้มันบินได้เนี่ยเขาออกแบบปีกเครื่องบินยังไงนะครับ การวัดความดันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิตนะครับ ความดันอากาศ ความดันที่ไหน ความดันในยางรถยนต์นะใช้ได้นะครับ การออกแบบเขื่อน อ่ะใช้ได้นะครับ แล้วก็มีการประยุกต์ใช้อย่างอื่นอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันในบทเรียนนี้นะคะ ก็ขอให้ตั้งใจเรียนให้ดีนะครับ เนื้อหาบทนี้เนี่ยเดี๋ยวครูจะสอบเก็บคะแนนค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ เพราะว่าเราถือว่าเป็นการสอบแทนสอบกลางภาคไปนะครับ อ่ะ เอาล่ะนะครับ สมัยก่อนเนาะ เล่าให้ฟังนิดนึงว่า คนเราเนี่ยอยากจะบินกันแบบมานานแล้วนะครับ ก็คืออยากบินเหมือนนกนั่นแหละนะ ก็จะมีการทดลองแบบ เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าแบบทำปีกเหมือนนกอะไรอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ไปโดดลงจากหน้าผาอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งคนเราแล้วถ้ามันไม่ไม่มีความรู้เป็นขั้นเป็นตอนทางวิทยาศาสตร์อะไรแบบนี้นะครับ ไปทดลองอะไรแบบนั้นนะครับ ก็นักเรียนว่าตายไหมคะ แน่นอนครับ ตายแน่นอนนะครับ แต่ก็ในที่สุดนะครับ ด้วยการศึกษามานะครับ อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ลองผิดลองถูกนะครับ ก็ได้สามารถทำหรือประดิษฐ์เครื่องบินลำแรกได้โดยสองพี่น้องตระกูลไรท์นะครับ เมื่อปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม เนาะ จะเห็นได้ว่าพวกการบินเนี่ยนะครับ เพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อร้อยกว่าปีนี้เองนะครับ โอเค เราสามารถที่จะ สร้างเครื่องบินนะครับ ให้มันบินได้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันในบทนี้นะครับ เนื้อหาในบทนี้เนี่ยก็ ค่อนข้างเยอะนะครับ เราจะมีเรียนความตึงผิวความหนืดนะครับ การโค้งของผิวของเหลวนะ แล้วก็จะไปดูพวกของไหลที่อยู่นิ่งนะครับ ก็จะเรียนเรื่องความดันนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้วัดความดัน กฎของปาสคาลนะครับ แรงพยุงจากของไหล แล้วก็ของไหลที่กำลังนะครับเคลื่อนที่ โดยที่จะเรียนพวกนะครับ สมการความต่อเนื่อง สมการเบอร์นูลี กฎทอริเชลลี่นะครับ เราไปลุยกันเลย เริ่มต้นนะครับ เราจะมาทบทวน ปริมาณชนิดหนึ่ง ซึ่งนักเรียนเคยได้เรียนมาแล้วก็คือความหนาแน่นนะครับ ของไหลเนี่ยนะครับ มันเป็นอะไรที่ปริมาตร รูปร่างมันไม่แน่นอน เพราะมันไหลไปได้เรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ของไหลจึงนำมาชั่งหรือวัดมวลได้ค่อนข้างยาก สิ่งที่เรามักจะใช้นะครับ เป็นตัวหรือปริมาณเกี่ยวกับของไหลได้บ่อยกว่าก็คือความหนาแน่นนะครับ ความหนาแน่นเนี่ยนะครับ มันก็คือมวลหารด้วยปริมาตรใช่ไหมครับ โอเคนะครับ เราไปเติมพร้อมกันก่อนเนาะนะครับ ของไหลเนี่ยก็เป็นสถานะของของเหลวและแก๊สรวมกันนะครับ โดยมีปริมาตรและรูปร่างนะครับ ไม่คงที่นะครับ มันเปลี่ยนไปตามภาชนะเนาะ หนูเอาน้ำไปใส่แก้ว รูปร่างมันก็เป็นแก้วนะครับ หนูเอาน้ำไปใส่กะละมัง มันก็รูปร่างเหมือนกะละมังหรือภาชนะที่ใส่ใช่ไหมครับ สามารถนะครับ ไหลจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้เนาะ แล้วก็ในการนะครับ ชั่งมวลเนี่ยทำได้ยากนะครับ เราจึงใช้ปริมาณที่เรียกว่าความหนาแน่นนะครับ ความหนาแน่นนี้ก็เป็นอัตราส่วนระหว่างมวลต่อปริมาตรนะครับ ความหนาแน่นเนี่ยตอนที่นักเรียนตอนมสามเขาจะใช้เป็นตัวแปร D นะครับ เพราะ D ย่อมาจากอะไรคะ อ่า density แต่ในระดับม.ปลายเนี่ยนะครับ เราจะใช้เป็นตัวแปรตัวนี้ ตัวนี้เรียกว่า rho นะครับ rho อ่า ก็เป็นหนึ่งในตัวอักษรกรีกนะครับ สูตรนี้นะครับ rho เท่ากับ m ส่วน v ครูคิดว่าหลายคนคงจะทราบอยู่แล้วล่ะนะคะ เน้นไว้นิดนึงก็คือเรื่องของหน่วยนะครับ มวลเราต้องใช้หน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ ส่วน v ต้องใช้เป็นลูกบาศก์เมตรนะครับ ในทางฟิสิกส์เราจะใช้กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ เป็นหน่วยของความหนาแน่นนะครับ เรามาดูตารางความหนาแน่นของสารต่างๆกันนะคะสิ่งที่เราต้องเน้นและเป็นหัวใจมากๆสำหรับบทนี้ก็คือความหนาแน่นของน้ำนะครับ ความหนาแน่นของน้ำเนี่ยให้นักเรียนจำไปเลยนะครับ ตรงนี้ต้องจำไปเลยว่าความหนาแน่นของน้ำมีค่า หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ถ้าเราเอาน้ำมาหนึ่งลูกบาศก์เมตรเนี่ยนะครับ หนึ่งลูกบาศก์เมตรประมาณไหนก็คืออ่าไอ้ที่ตักของแมคโครนักเรียน แมคโครมันจะมีที่ตักอยู่อันนั้นเนี่ยหนึ่งลูกบาศก์เมตรพอดีนะครับ น้ำจะหนัก หนึ่งพัน กิโลกรัมหรือหนึ่งตันนะครับ เป็นน้ำที่สี่องศาด้วยนะครับ ถ้าน้ำอุณหภูมิอื่นๆ ความหนาแน่นก็จะเปลี่ยนไปนะคะ อืม อย่างเช่นน้ำทะเลเนาะ น้ำทะเลเนี่ยนะครับ พอมันผสมพวกแร่ธาตุต่างๆนะครับ มันก็จะหนาแน่นมากกว่าน้ำนะครับ เรามาดูสสารอื่นๆบ้างนะครับ สสารที่หนาแน่นนะครับ มากๆเลย ก็เช่นอะไรครับ ทองนะครับ อ่า หลักๆมีทองที่นักเรียนควรต้องทราบนะครับ พวกเหล็กเนี่ยต้องทราบนะครับ อืม ปรอทนะครับ หลักๆสามตัวนี้ เหล็กเนี่ยนะครับ เจ็ดจุดแปดหก ก็คือพูดง่ายๆว่าเหล็กกับน้ำเนี่ย ถ้าเอามาปริมาตรเท่าๆกัน เหล็กจะหนักกว่าน้ำประมาณเกือบแปดเท่าเนาะ แต่ถ้าเหล็กเอาไปเทียบกับทองเนี่ยนะครับ โอ้ ทองไม่น่าเชื่อนะนักเรียน ทอง ทองนี่หนาแน่นมากกว่าเหล็ก สองเท่ากว่าๆเลยนะครับ เนาะ ดังนั้นถ้านักเรียนแบบเอามาปริมาณเท่าๆกันเนี่ย โอ้โห ทองจะหนักกว่าเยอะมากนะครับ แต่เราไม่เคยเห็นทองที่ปริมาตรขนาดนั้นใช่ไหมครับ เพราะว่ามันก็ราคาสูงใช่ไหม อืม แล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญก็คือปรอทนะครับ ปรอทเนี่ย ค่าตัวนี้นะครับ น้ำควรจะต้องจำ ปรอทควรจะต้องรู้นะครับ ปรอทเนี่ยมีค่า สิบสามจุดหก คูณ สิบกำลังสาม หรือ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คือปรอทเนี่ยหนักกว่าน้ำนะครับ ประมาณ สิบสาม เกือบ สิบสี่ เท่า ถ้าปริมาตรเท่าๆกันเนาะ ปรอทเนี่ยหนักกว่าเหล็กด้วยนะครับ หนาแน่นกว่าเหล็กด้วยนะ โอเคครับ เลขตรงนี้ควรจะจำได้ก็คือของน้ำนะครับ อ่า เหล็กไม่ต้องจำ ปรอทนี่ควรจะรู้นะครับ ควรจะจำได้ด้วยนะครับ อันนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปฝึกในห้องนะครับ ใครที่ทำได้ล่วงหน้าก็โอเคนะครับ ทำได้เลยเนาะ ความหนาแน่นนะครับ เป็นค่าเฉพาะตัวของสาร สารอะไรก็แล้วแต่จะมีความหนาแน่นเท่าเดิมนะครับ ความหนาแน่นเปลี่ยนไม่ได้ แต่ว่าเราสามารถทำให้ความหนาแน่นของวัตถุมันเปลี่ยนได้นะครับ ความหนาแน่นของสารเปลี่ยนไม่ได้ แต่ความหนาแน่นของวัตถุเปลี่ยนได้ อ่ะ นะครับ ถ้าความหนาแน่นของวัตถุเนี่ย เราจะคิดเฉพาะวัตถุทั้งก้อนนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดว่านักเรียนทำให้ปริมาตรของวัตถุมันกว้างๆหรือใหญ่ๆนะครับ วัตถุก็จะมีความหนาแน่นที่น้อยลง อย่างเช่นเหล็กเนี่ยความหนาแน่นเยอะมากเลยนักเรียนนะครับ ความหนาแน่นเยอะกว่าน้ำก็จมน้ำนะครับ แต่ถ้าเรานำเหล็กมาตีเป็นแผ่นกว้างๆแล้วโค้งขึ้นไปเนี่ยเป็นรูปเรือเนี่ยนะครับ เหล็กมันก็จะทำไมคะ ลอยน้ำได้นะครับนะถึงแม้ว่าเหล็กจะมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำแต่เรือมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำนะครับโอเคนะเข้าใจไอเดียนะครับทีนี้ให้เราทราบไว้เบื้องต้นก่อนนะครับว่าน้ำเนี่ยจะมีแรงพยุงด้วยคำว่าแรงพยุงก็คือว่าถ้าเราเอาวัตถุใส่ลงไปในน้ำมีการจมลงไปในน้ำนะครับน้ำจะออกแรงดันหรือพยุงเอาไว้ทำให้น้ำหนักของวัตถุที่อยู่ในน้ำเนี่ยมันจะเบากว่าอยู่ข้างนอกนะครับโดยวัตถุใดถ้ามีความหนาแน่นมากกว่าน้ำก็จะจมน้ำนะครับถ้าความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำก็จะลอยน้ำได้อย่างเช่นโฟมอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าความหนาแน่นเท่ากับน้ำพอดีก็จะเรียกว่าลอยน้ำเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นการลอยน้ำที่เป็นการลอยแบบปริ่มน้ำการลอยแบบปริ่มน้ำเป็นยังไงนะครับการลอยแบบปริ่มน้ำก็คือการลอยที่แบบว่ายังติดอยู่ที่ผิวน้ำอะไรแบบนี้ถ้านะครับจมน้ำนะครับจมน้ำก็คืออยู่แบบนี้อ่ะโอเคเนาะก็จะมีอีกคำหนึ่งที่เนี่ยต้องรู้นะครับก็คือความถ่วงจำเพาะหรือความหนาแน่นสัมพัทธ์ความถ่วงจำเพาะหรือความหนาแน่นสัมพัทธ์เนี่ยนะครับเป็นการเทียบความหนาแน่นของวัตถุกับความหนาแน่นของน้ำซึ่งถ้านะครับความถ่วงจำเพาะหรือความหนาแน่นสัมพัทธ์มากกว่าหนึ่งแปลว่าวัตถุนั้นจะต้องอ่าจมน้ำครับจมน้ำแต่ถ้าน้อยกว่าหนึ่งก็คือลอยน้ำเท่ากับหนึ่งก็คือลอยทำไมครับลอยปริ่มลอยปริ่มน้ำนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวไปฝึกทำกันในห้องนะคะเริ่มต้นในการศึกษาเรื่องนี้นะครับเราจะไปดูสมบัติทั่วไปนะครับของน้ำกันก่อนเนาะน้ำเนี่ยนะครับเป็นของเหลวนะครับซึ่งของเหลวเนี่ยของน้ำเนี่ยนะครับอ่าพูดอย่างนี้ดีกว่าเราจะมาศึกษานะครับสมบัติของของเหลวนะครับทั่วๆไปไม่เจาะจงว่าจะต้องเป็นน้ำนะครับซึ่งของเหลวจะมีสมบัติอยู่สองอย่างก็คือมีความตึงผิวและมีความหนืดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไล่ไปดูทีละอย่างรูปแรกนักเรียนรู้จักแมลงตัวนี้ไหมคะถ้าบ้านใครอยู่แบบชนบทแบบครูหน่อยเนี่ย <laughs> ก็จะเจอพวกนี้อยู่ในคลองนะครับหรือในบึงอะไรแบบนี้นะครับอันนี้เนี่ยเขาจะเป็นอะไรคะจิงโจ้ จิงโจ้น้ำ จิงโจ้น้ำเนี่ยนะครับ มัน มันสามารถเดินบนผิวน้ำได้เลยนะครับ อืม โดยที่ถ้าเราดูดีๆ มันขามันจะจม คือไม่ใช่จม แต่ว่ามันจะทำให้ผิวน้ำยุบลงไป เหมือนกับถ้าเรามีผ้าขึงเอาไว้เนี่ย เรากดผ้า ผ้าก็จะยุบลงไป นั่นแหละนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูจะให้นักเรียนทำในห้องนะคะ เราสามารถที่จะนำลวดนะครับ หนีบกระดาษเนี่ย ไปวางบนน้ำได้เลย จริงๆแล้วลวดเนี่ยนะครับ มันความหนาแน่นมากกว่าน้ำซะอีกนะครับ แต่ทำไมลวดถึงลอยน้ำได้ เออ นะครับ แสดงว่าการลอยน้ำอันนี้เนี่ย ไม่ใช่ผลของแรงพยุงนะครับ ไม่ใช่ผลของแรงพยุง เพราะแรงพยุงจะช่วยให้ลอยน้ำได้ก็ต่อเมื่อวัตถุนั้นต้องมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ แสดงว่าผิวน้ำจะต้องมีแรงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้วัตถุสามารถอยู่บนผิวน้ำได้นะครับ แต่แน่นอนว่าแรงอันนี้เนี่ยไม่ค่อยเยอะมากนะครับ เพราะวัตถุส่วนใหญ่มันก็จะจมลงไปใช่ไหมครับ จะมีเฉพาะพวกแมลงเท่านั้น พวกลวด หนีบกระดาษที่สามารถวางบนผิวน้ำได้ เข็มเนี่ยวางได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาศึกษากันว่ามันคือแรงอะไรนะครับเนาะ ก็ตามที่ครูบอกไปก็คือน้ำเนี่ยนะครับ มีแรงพยุง ซึ่งจะทำให้วัตถุลอยน้ำได้ แต่มีข้อแม้ว่านะครับ ความหนาแน่นของวัตถุจะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับความหนาแน่นของน้ำนะครับ อืม แสดงว่าแรงนี้ไม่ใช่แรงพยุงอย่างแน่นอนนะครับ เราเรียกแรงนี้ว่าแรงอะไรครับ ตึงผิว Surface Tension Force นะครับ Surface Tension Force อ่า ชื่อก็บอกอยู่ว่าเป็นแรงตึงผิว ดังนั้นแรงนี้จะมีเฉพาะที่ผิวของเหลวเท่านั้น ถ้าวัตถุจมลงไปแล้ว แรงนี้ไม่มีแล้วนะครับ อ่า ในการทำความเข้าใจว่าแรงตึงผิวเนี่ยมันคืออะไร นักเรียนก็ต้องนึกภาพนะครับ โมเลกุลของน้ำให้ออกก่อน น้ำเนี่ยนะครับ มีสัญลักษณ์ทางเคมีก็คือ เอช ทู โอ ใช่ไหมครับ มันก็จะมีโมเลกุลของออกซิเจน แล้วก็ไฮโดรเจนสองตัวเกาะอยู่แบบนี้นะครับ น้ำเนี่ยนะครับโมเลกุลของน้ำเนี่ยแต่ละโมเลกุลจะออกแรงกระทำต่อกันด้วย นะครับเราเรียกแรงอันนั้นว่าแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลนะครับ เนาะต่างดึงดูดเข้าหากันนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับถ้าเราดูที่ผิวนะ โมเลกุลเนี้ยก็จะโดนโมเลกุลข้างๆดึง นะครับแล้วมันจะโดนตัวข้างล่างดึงเข้าไปด้วยนะครับ โมเลกุลตรงกลางอันนี้ก็จะโดนดึงนะครับอันนี้ก็จะโดนดึง จะเห็นได้ว่าข้างบนเนี่ยผิวเนี่ย โมเลกุลแต่ละตัวพยายามออกแรงดึงกันเอง ออกแรงดึงกันเอง เด็กๆนึกภาพนะถ้าเกิดเรามีคนเนี่ยนะครับออกแรงดึงกันเนี่ยแบบดึงเป็นแถวอย่างเงี้ยนะครับ อืมนะครับถ้าสมมุติว่ามีอะไรวิ่งเข้ามาชนคนที่กำลังทำไมครับจับแขนกันอยู่เนี่ยนะคะจะเห็นว่า ถ้าชนไม่แรงมากเราสามารถที่จะ ต้านไว้ได้ก็คือแขนยังไม่หลุดนั่นเองนะครับนี่ก็คือแรงตึงผิว ทันไหม แรงตึงผิวก็คือการที่ผิวของเหลวมันจับกันไว้นะครับด้วยแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลเนาะแต่ถ้าเกิดช้างมันวิ่งมาชนเนี่ยนะครับอันนี้แรงตึงผิวไม่ไหวแล้วเนาะทันไหมครับเนาะแรงตึงผิวจึงเป็นแรงที่ผิวของเหลวดึงกันเอาไว้ ดึงกันเอาไว้นะครับดึงกันเอาไว้ นี่คือแรงตึงผิวนะครับจริงๆแล้วโมเลกุลของของเหลวเนี่ยนอกจากมันจะดึงกันเองแล้วเนี่ยมันก็ไปดึงกับขอบด้วยนะครับโอเคแต่ถ้าเราเน้นไปที่แรงตึงผิวนะครับเราจะพูดเฉพาะแรงที่มันดึงกันระหว่างโมเลกุลที่อยู่บนผิวนะครับ ทำให้เกิด ปรากฏการณ์ที่นะครับ วัตถุสามารถลอย บนผิวน้ำได้นะครับเพราะว่าผิวของเหลวทำตัวเหมือนตาข่าย ที่รับน้ำหนักของวัตถุ แต่ต้องน้ำหนักไม่เยอะเกินไปนะครับ เอาละเดี๋ยวครั้งหน้านะครับเราจะมาพูดถึง ลักษณะที่สำคัญหรือข้อที่ควรรู้เกี่ยวกับแรงตึงผิวนะครับโอเควันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ